หนึ่งสองกด อ่าเพื่อความต้นการละคร ต้นการละคร โอ้เพิ่งลีลาการปั่นนิกิริเซฟต้น สุดยอด เอฟ ซี ท่านใดติดตามครับเซฟต้นวังหินแดง ต้นการละคร ยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งเซฟต้นปั่น ลีลาบ่แพ้ไผ หนึ่งในปลายขีดโอ้ยหนึ่งในตองโอ้ยแล้วนะลีลาการตัด อ่ะปะทะกับเซฟนนท์คนหยองบอกนี่นี่ อ๋อครับ ฟังคุณแผนกปั่น อันนี้แผนกห่อ อ่าจัดไป โอ้ยเสียงปั่นข่าวดังแจ๊ะแจ๊ะวันปั่นข้าวเหนียว งามไส้แล้ว <laughs> ตายตาย คอลูกค้า แคลิฟอร์เนีย กดไลค์จนใส่ปีก เออ ถ้าเบิ่งผลงานในของโหลดเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยตอนนี้ไม่เห็นหรอก ต้นการละครห้ามยิ้มเนี่ย ฟันปลอมสิเฮีย ครับ อันนี้เชฟต้น พ่อยังมานี่เจ้าหน่อย
ห่อพันชีโร่ครับ
พันฉี่
บทชีวิตในแต่ละวันตื่นขึ้นมาต้องสู้กับงานจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทน เกิดมายากจนก็ต้องดิ้นรนเพื่อคนข้างหลังและเพื่อความฝันเชื่อว่าสักวันกูนั้นต้องทำได้
พันชี่ครับพันชี่
หากดวงตะวันยังคงส่องแสงและดวงอาทิตย์ยังขึ้นทางเก่าชีวิตคนเรายังมีวันพรุ่งนี้เสมออย่าไปถอย
สั้นเว้ยผู้หนึ่งเห็นกล่อง ว้าว เดี๋ยวสิไปคุกกากได้ป่ะ คอนเฟลกคอนเฟลกครับ มือโปรครับ สองเซฟมือโปรครับมือปั่นกับมือโปรเซฟตุ่น ลีลาการปั่น ลีลากินขาด ตัดปลากันยังมาซ้ำกันจักตอน ความสามารถพิเศษ นะครับ ยกที่สองครับเริ่ม อ่ะห่อต่อครับ อันนี้แคลิฟอร์เนียใช่ไหม นี่ครับ โอ้ไกลๆกัน โอ้ เก็บต้นเนี่ยเอาจริงเอาจังเนี่ย เชฟนนท์เริ่มตัดแล้ว นี่มาอีกแล้วบินหนึ่งเนี่ยเอาจวด เอานี่ครับ โอ้ย ผ่านไปแล้วผ่านนาทีแล้ว ฮะ เดี๋ยวจะเฝ้าพริกแตกปุ๊ เชฟตะวันเบิ่งโอ้ยบ่แตกบ่แตกต้องรีบมันขาดน้อยนึง โอ้ยคุณเชฟต้นการละคร กระมังเกียร์เขาเดี๋ยวของโอ้ยบ่แม่น เออเชฟต้นการละคร เริ่มตัดแล้วครับ นี่ครับ ชิปปิ้งใส่กล่องเทคเอาไว้ เดลิเวอรี่ครับ เมื่อนี้มีเวลาครับ เอฟ ซี คนทำครัวครับติดตามได้ครับผมบ่ได้ลงคลิปโดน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 จน จะลืมแล้วครับหน้าเชฟต้นเป็นยังไง ถามมาอยู่มึงเชฟต้นยิงแขว <laughs> โอ้ย ยิงแขวบ่ได้นี่กิริสิแตก นี่ครับ เบิ้ง ตัดมาแล้วครับ ซาเกโล ซาเก คานิโลคาปะ คานิ เออแคลิฟอร์เนียแตกพี่น้อง นี่เห็นยังมันต้องมีขอผิดพลาดครับแตกปะ แตกครับ โอ้ยเรียบร้อย ถังขยะเท่านั้นเป็นที่พึ่งมาสั่ง นี่นะครับ มาครับใส่กล่องแล้ว นี่ยังไงเจ๊มด
มีซูชิปิ้งครับ
ซูชิคิงครับ ซูชิคิงนะครับซูชิคิง นี่ครับกล่องนี้ซูชิคิง ไปแล้ว ต้องใส่พันเนี่ยเบิด เต็มเขียงอยู่ สุดยอดเลยตัดฝาที่คิม กระจ่างได้ครับเชฟตัวนี้ค่าตัวแพง พอหยุดก็ได้ว่าจะมีเบียร์กิน
เมียน ลาบเนี่ย โอ้ยเบียร์โอ้ยเดี๋ยว กินลาบเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับเสร็จสิ้นแล้วเบิ่ง เนี่ยครับใส่กล่องล้วนๆในมื้อนี้พูน นี่ครับฝีมือ ติดตามนะครับผม นี่ครับสองเซฟ โอ้ยซุ่มไว้จนเห็นหอดสิว โอ้ย โอ้ย นี่ยิงแขวไรเสร็จ โอ้ยคอนเทนเนอร์สิหลุด
เรียนไหน